เครื่องยิงลูกเทนนิสอัตโนมัติควบคุมด้วยรีโมทและใช้งานโดยแบตเตอรี่ เพื่อการฝึกซ้อมและฝึกสอนของท่าน โดยตัวเครื่องนั้นจะมีถาดในการใส่ลูกบอลเข้าไปจำนวน 160 ลูก ซึ่งสามารถแยกส่วนในการขนย้ายได้ทำให้ง่ายดาย และก็สามารถพกพาโดยรถเก๋งหรือรถกระบะได้นะครับ ซึ่งการใช้งานนั้นก็มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ในการควบคุมการทำงานในการจ่ายไฟ ส่วนรีโมทคอนโทรลสามารถควบคุมในระยะไกลได้ถึง 30 เมตร ในหลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับ โดยฟังก์ชันที่ใช้นั้นสามารถควบคุมได้ในส่วนของการทำให้บอลนั้นตกไกลขึ้น หรือว่าบอลตกหน้าเน็ตนะฮะหรือการสามารถควบคุมให้บอลนั้นสามารถจ่ายไปทางซ้ายหรือทางขวาได้ และก็สามารถปรับให้ลูกบอลนั้นออกมามีความถี่มากขึ้นหรือน้อยลงได้นะครับ นี่คือภาพการสาธิตการควบคุมระยะไกลด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ความง่ายดายความสะดวกสบายนั้นสามารถทำให้ผู้ที่ฝึกสอนสามารถอยู่ใกล้ๆกับนักเรียน และก็สามารถบอกเกี่ยวกับเรื่องของจัดการจัดท่าและการตีให้ที่ถูกต้องได้นะครับ
ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับพร้อมสายชาร์จนะครับสามารถถอดแยกกันได้นะครับ แล้วก็จะมีหัวที่ต่อเข้ากับเครื่อง ซึ่งแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมที่ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ ในการชาร์จเต็ม1ครั้งจะใช้ได้ 3-4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมดที่ลูกค้าหรือผู้เล่นนะครับ ปรับในการใช้งานอีกครั้งหนึ่งด้วยส่วนถัดไปคือรีโมทนะครับ คือไคลแม็กของเรานะครับ จุดเด่นของเราก็คือมีรีโมทนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวนี้สามารถปรับได้ในส่วนของการแจกบอลแบบฝั่งเดียว หรือการแจกบอลแบบ cross court หรือการแจกบอลแบบ random นะฮะ สามารถปรับได้ทั้งหน้าเน็ตและก็ท้ายคอร์ตหรือบริเวณตรงกลางได้ ส่วนต่อไปคือการจ่ายบอลในแนวของแนวดิ่ง หรือการจ่ายบอลในแนวของแนวขนานกับคอร์ตนะครับ และสามารถปรับความถี่ในการจ่ายบอลให้ได้สูงหรือต่ำนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้หลายๆ ขนาดด้วยกัน ถัดไปคือการปั่นให้บอลมีการ topspin หรือ backspin นะครับ ส่วนถัดไปคือปุ่ม speed ที่สามารถปรับได้ให้น้ำหนักของลูกบอลนั้นมีความแรงหรือความเบาลดลง แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถปรับให้ลูกบอลนะฮะสามารถไปทางด้านซ้ายมากขึ้น หรือไปทางด้านขวามากขึ้นได้ หรือจะสามารถปรับให้บอลลึกขึ้น หรือให้บอลชิดเน็ตให้ได้มากขึ้นก็ได้นะฮะ และส่วนสุดท้ายนั่นคือการสามารถปรับบอลในการควบคุมระยะไกลได้ถึง 30 เมตร โดยการปรับให้มีการเดินเครื่องต่อหรือการหยุดพักเครื่องในระหว่างที่เราฝึกซ้อมก็ได้นะครับ
และเครื่องนั้นก็มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับทำให้พกพาง่ายและสะดวกสบาย สามารถใส่รถเก๋งหรือรถที่มีขนาดเล็กได้นะครับ ซึ่งน้ำหนักเครื่องก็มีน้ำหนักเพียงแค่ 25 กิโลกรัมเท่านั้นครับ สรุปคุณสมบัติและจุดเด่นของเครื่องยิงลูกเทนนิส Perfect Partner 1. สามารถฝึกซ้อมได้เพียงคนเดียวโดยไม่ต้องมีผู้ช่วยหรือคู่น็อกเกอร์ 2. ช่วยทำให้ผู้เล่นหรือผู้ฝึกซ้อมมีสมาธิและมีพัฒนาการในการฝึกซ้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างผู้ฝึกสอนหรือผู้ช่วยผู้ฝึกสอน และข้อ 4 ช่วยทำให้ผู้ฝึกสอนมีความใกล้ชิดกับผู้เรียนได้มากขึ้น และทำให้การพัฒนาสามารถเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และหากท่านใดมีความสนใจในเครื่องยิงลูกเทนนิส Perfect Partner สามารถติดต่อได้ตาม LINE แอด